อ่าหลังละหมาดฟัรดูมะมูมที่ขอดุอาตามอิหม่ามเนี่ย มีหะดีษหรือไม่
อืม คือ เอ๊ะในระยะหลังๆผมบรรยาย ในหลายที่จะเจอคำถามทำนองนี้บ่อยนะ เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ในแต่ละมัสยิดหรือในแต่ละที่ก็ได้ พออิหม่ามเขานำละหมาดเสร็จเนี่ยนะให้สลามเสร็จอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์
อืม
ต้องครบสูตรเขาด้วย
ครับ
ต้องอย่างนี้นะ
อืม
อัลฟาติฮะห์
อันนี้นี่สูตรเขา
ในอดีตอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
ที่ที่ทำให้ดูเนี่ยคือ
ปัจจุบันก็มีอาจารย์
คือคือภาพของ ของคนบ้านเรา
ครับ
ในอดีตพอให้สลามเสร็จอิหม่ามก็อัลฟาติฮะห์และมะมุมก็อ่านพร้อมๆกัน
ครับ
เสร็จแล้วพออ่านอัลฟาติฮะห์เสร็จก็ กุลอาอูซุบิร็อบบินนาสกุลอาอูซุบิร็อบบินฟะลักกุลฮุวัลลอฮุอะฮัด
ครับ
ใช่ไหมแต่แล้วอิหม่ามก็อามีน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 ยาร็อบบัลอาลามีนนำดุอามะมุมก็คอยอามีนคอยตะคุบเอาอามีนอามีนอย่างเนี้ยภาพอย่างเนี้ยมันเคยเกิดในอดีต
ครับ
แต่นี้ ตัวบทหลักฐานที่จะอ้างการกระทำอย่างนี้เพราะทำอย่างนี้ทำเป็นศาสนาไหม
ใช่
เพราะถ้าทำเป็นศาสนามันก็จะต้องอ้างอิงตัวบทหลักฐานได้
ครับ
ถามว่าไปเอาตัวบทหลักฐานมาจากไหน
อืม
ก็ปรากฏว่าอย่างเช่นในหนังสือของอัลอัซการ์ ของอิหม่ามนาวาวี
ครับ
มีหะดีษที่รายงานเกี่ยวกับเรื่องอย่างเนี้ย อยู่สองบทด้วยกันแต่ว่ามันใช้เป็นหลักฐานไม่ได้ทั้งคู่เลย
ครับ
มันเป็นหะดีษดออีฟเป็นหะดีษที่ มีปัญหาสองต้น และสองต้นนี่ก็ดันขัดกันซะเองอีกคือหะดีษน่ะอ่อนและหะดีษน่ะมีปัญหาละแต่มีปัญหากับมีปัญหาด้วยกันมันดันไม่ตรงกันซะอีก
อืม
ทำไมล่ะเพราะต้นหนึ่งเนี่ยใช้คำว่าซาบะอันกับอีกต้นหนึ่งใช้คำว่าซาบะอามารอด
อืม
แปลว่าอ่านเจ็ดครั้งหรืออ่านเจ็ดเที่ยว
ครับ
คืออ่านเจ็ดครั้งก็คือสมมุติเราอ่านอันฮัมวะลัดดอลินอามีนเสร็จแล้วก็ขึ้นใหม่บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนไล่เรื่อยมาวะลัดดอลินแล้วก็ขึ้นใหม่อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะลัดดอลินแล้วก็ขึ้นใหม่
ครับ ครับ
อ่านอันฮัมให้ครบไปเจ็ดเที่ยวแล้วค่อยย้ายต้น
ครับ
มากุนอาอูซุร็อบบินนัสอีกเจ็ดต้นจนกระทั่งครบแล้วค่อยกุนอาอูซุร็อบบินฟาลักเจ็ดต้นแล้วค่อยย้ายไปกุนฮุวัลลอฮุอะฮัด อย่างนี้เขาเรียกว่าอ่าน อย่างละเจ็ด
ครับ
แต่ถ้าซาบะอามารอด เจ็ด เจ็ดเที่ยวเนี่ยหมายความว่าอ่านอันฮัมหนึ่งอ่านกุนอาอูซุร็อบบินนัสหนึ่งกุนอาอูซุร็อบบินฟาลักหนึ่งกุนฮุวัลลอฮุอะฮัดหนึ่งนี่ได้หนึ่งเที่ยวละ
ครับ ครับอันนี้เป็นชุดๆครับ
อ่ะพอหมดแล้วก็มาเริ่มอันฮัมใหม่แล้วก็ตามด้วยกุนอาอูซุร็อบบินนัสกุนอาอูซุร็อบบินฟาลักกุนฮุวัลลอฮุอะฮัด คือตัวบทหลักฐานที่อ้างรายงานการกระทำอย่างเงี้ยมันดออีฟทั้งคู่แหละไม่ว่าจะเป็นเจ็ดครั้งเจ็ดเที่ยวเจ็ดหนเจ็ดรอบอะไรก็ดออีฟทั้งคู่แหละแล้วที่ซอฮียล่ะที่ซอฮียก็คือเวลาละหมาดให้สลามเสร็จนบีก็สอนให้ต่างคนต่างกล่าว
ครับ ครับ
กล่าวว่ายังไงอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัลลอฮุมมันตัสสลามะมินกัสสลามตะบารักตะยาซัลญะลาลิวัลอิกรอมว่าไปเรื่อย
ครับ
เสร็จแล้วก็อย่างละสามสิบสามซุบฮานัลลอฮ์
อืม
ว่าให้ครบสามสิบสามแล้วก็นับ ข้อนิ้ว
ครับ
ขวาอย่างเดียวนะ
อืม
ไม่ต้องซุบฮานัลลอฮ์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 ไม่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 ใช่อย่างนี้นะ
ครับ
มือซ้ายไม่เกี่ยวเอาไปทำอย่างอื่น
คือใช้มือขวาอย่างเดียว
ไปทำอย่างอื่นเอาเอาเอามือขวาแล้วนับข้อนิ้วเนี่ยซุบฮานัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์ อืม
ใช้ตัสแบะห์ได้ไหมอาจารย์
ฮะ
ตัสแบะห์ให้ หรือว่ามันจะมีไอตัวกดตัวเลข ปึ๊กปึ๊กปึ๊กนะ
คือ บิดอะห์เนี่ยมันจะพัฒนาของมันไปเรื่อย
ครับ
จากในยุคของท่านอับดุลลาห์อิบนุมัสอูดซอฮาบะห์ของนบี มีคนมาฟ้องอิบนุอับบาสที่สุเหร่า เวลามีมีการเอาหินมา
อืม
เอาก้อนหินมาเท่าจำนวนที่จะนับเสร็จแล้วก็ซุบฮานัลลอฮ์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 หยิบออก
ครับ ครับ
หยิบออกซุบฮานัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์จนกระทั่งครบเอามามาซุบฮาอัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์อิบนุมัสอูดบอกว่าไปเฝ้าดูให้ดีนะ ถ้าคนกลุ่มนี้มาทำอย่างนี้เมื่อไหร่มาบอกฉันที
ครับ
พอมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอับดุลลาห์อิบนุมัสอูดไปวากเลยนบีตายไปเนี่ยยังไม่ทันเท่าไหร่เลย
อืม
เสื้อผ้านบียังอยู่เลยพวกเจ้าทำอุตริกรรมในศาสนากันแล้วหรือ
ครับ
เพราะนบีใช้ให้ทำอย่างนี้แต่นี่เอาไปเอาเอาก้อนหินมาอ่านะตอนนี้ที่บอกว่าบิดอะห์มันพัฒนานะจากก้อนหินมันกลายเป็นลูกปัด
อืม ใช้ก้อนหิน ครับ ครับ
ใช่ไหม
เอามาร้อยเอามาร้อย
มันเป็นเอามาร้อยเป็นลูกแก้วบ้างเล็กบ้างใหญ่บ้าง
ครับ ครับ
ก็แล้วแต่
บางคน
หรือบางพวงก็ สามสิบสาม
อืม
ลูกสามสิบสามเม็ด
ครับ
บางพวงก็สามสิบสามเรามีขั้นและอีกสามสิบสามเรามีขั้นและอีกสามสิบสามเรามีขั้นแล้วก็มี มีอันใหญ่
อืม ครับ
พวงยาวเลย
ครับ
พวงยาวเลย
อืม
ซึ่ง อย่างนี้มันไม่ได้มีในคำสอนเราบอกว่าเอ้ามันเป็น เป็นสิ่งที่ง่ายที่จะทำให้เรานับซุบฮานัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์เอ้าแล้วนบีสอนน่ะยากหรือไง
ก็ไม่ยากอาจารย์
ข้อนิ้วเราเนี่ยมันมีเท่าไหร่อ่ะ
ครับ
นะนับดูสิ
อืม
สามห้าสิบห้า
ครับแล้วก็นับไปอีกหนึ่งนิ้ว
เออ
ก็ครบสามสาม
เออ สามห้าสิบห้า
ครับสองรอบไงอ่านสองรอบ
อ่าสองรอบสามสิบหมายมามามานับไป
ครับ <laughs>
จะจะงง
อืม
ใช่ไหมล่ะไม่ได้ยากนี่
ครับ
ไม่ได้ยากไม่มีมือให้นับเหรอ
อืมไม่บางทีคืออันเนี้ยเห็นเห็นสภาพของชาวอาหรับเนี่ยเยอะอาจารย์บางทีจะเดินไปไหนมาไหนอ่ะในตลาดอะไรก็เนี่ยซิกรุลลอฮ์อยู่ในมือน่ะใช้ลูกลูกปัดเนี่ย
ฮะ คือไม่ไม่ใช่อย่าไปเข้าใจว่าซิกรุลลอฮ์ เพราะว่าบางคนเนี่ยก็เอาละดีดเพราะความเคยชิน
ครับมืออยู่ตลอดแหละ
เออเสร็จแล้วก็ ยะคริบเบตัก
อืมไปด่าเขา
เราไม่อยากจะแปล
อืม
เป็น อะไรเงี้ยคือ
อืม
คือมันมีแต่ไอคนที่เขาเอามาซุบฮานัลลอฮ์จริงๆก็มี
ครับ ครับ
หรือบางคน มาแล้วก็ว่าไปเรื่อยอะไรอัลลอฮ์
อืม มือ มือถือสากอย่างนั้นป่ะ
เพราะงั้นมันไม่ใช่
ครับ
ไม่ใช่ มันไม่ใช่เราเราเอาออกไปเถอะ
อืม
เอามาเอากลับมาเอาอย่างที่นบีสอนซุบฮานัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์เพราะงั้นเวลาที่ละหมาดเสร็จนบีสอนให้ทำอะไรหะดีษที่ซอฮีฮ์
ครับ
อัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัลลอฮุมะอันตัสสลามะมินกัสสลามตะบารักตะยาซัลจลาลิวัลอิกรอม
อัสตัฆฟิรุลลอฮ์
แล้วซอฮีฮ์ถูกต้องชัดเจนไม่มีใครปฏิเสธว่านบีสอนให้ทำอย่างนี้อ้าวแล้วทำไมไม่ทำอย่าไปเอาไอ้ไอ้ประเภทดออีฟเมาดัวหะดีษที่มีปัญหาหะดีษอ่อนหะดีษเกนะเอามาปฏิบัติ
อืม ครับ
ไอ้ที่นบีทำชัวร์ๆไม่เอาเอาใส่ลิ้นชักไว้
อืม
พอเราเราเราชี้แจงกันมาเอาพี่น้องก็เริ่มเข้าใจในปัจจุบันก็เริ่มหันมาทำเพราะงั้นเวลาละหมาดเสร็จนะ ไม่ว่าจะเป็นอิหม่ามไม่ว่าจะเป็นมะมุมของใครของมัน
ครับไม่ต้องมานำใคร
ก็คือซุบฮานัลลอฮ์ซุบฮานนอกจากว่าสอนเด็กๆเหมือนอย่างที่มูลนิธิใช่ไหมเด็กตัวเล็กๆมาเรียน
อืม ครับ มาเรียนศาสนา
มาเรียนกุรอานนะตอนเย็นๆกัน
ครับ
เราก็ให้ละหมาดมักริบกับเราด้วยละหมาดมักริบเสร็จแล้วให้ผู้ปกครองมารับ
ครับ
กลับไปเอาละหมาดเสร็จเราก็สอนให้กล่าวอย่างนี้
ครับ
ให้กล่าว เอาพร้อมๆกันแล้วอ่านเสียงดังๆ
ครับ
จะได้รู้ว่าถูกผิดนี่คือสอนให้เด็กให้เด็กรู้
ครับอันนั้นไม่เป็นไรอ่านเป็นหมู่คณะขอเป็นหมู่คณะไม่เป็นไรคือ
นั่นคือเรื่องสอนให้เด็กรู้จะได้ว่าทำยังไง
ครับ อืม
หรือบางทีเนี่ย ให้เด็กละหมาดเด็กโตละหมาด
ครับ
อ่านเสียงดังทุกอริยาบถ
ครับ
เพื่อที่จะให้รู้ว่าอ่านยังไงมันอ่านถูกไหมและไอเด็กข้างหลังมันจะได้อ่าน
ครับ
อ่านตามนี่เป็นเรื่องเรื่องของการสอนเออไม่เป็นไร
การเรียนการสอน อืม
แต่ว่าในทางปฏิบัติจริงๆ ทำยังไงนบีสอนให้ทำยังไงต่างคนต่างทำแล้วก็
ครับ ต่างทำครับ
ค่อยๆค่อยๆ
อืม ครับ
แล้วก็บอกหน่อยสิเอาให้มันมีสัมมาคารวะหน่อยเขาเรียกอะไร มันมันตั้งอกตั้งใจหน่อยแค่ ฮัมละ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  มัน
อืม
เสร็จไปแล้วเฮ้ย
ครับ
อะไรล่ะ
อืม คือ
มันไวปานนั้นใช่เหรอฮะ
รีบรีบรีบเร่งเกินไป
อืม
อืมคืออย่างน้อยเราก็ควรที่จะรู้ความหมายมันด้วยแล้วก็กล่าวไป ในการซิกรุลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์มหาบริสุทธิ์แด่อัลลอฮ์
อืม เพราะงั้นหลัง
นึกไป
หลังละหมาดเสร็จแล้วอิหมัมไม่ต้องไปไปเอาสูตรนบีออกแล้วก็เอาสูตรอย่างฉัน
ครับ
เอาไปใส่แทนเพราะว่าจะเป็นอิหมัม double อิหมัมจะกี่ร้อยอิหมัมก็ไม่มีใครสอนศาสนาได้ดีเหมือนอย่างนบีละ
ครับ
กลับมาเอาสูตรอย่างนบีสิ
อืมแล้วอ่ะอันนี้เพิ่มเพิ่มอีกนิดนึงอาจารย์อย่างอ่าอ่านอายะกุรซีที่หลังจากตรงเนี้ยดูอาหลังจากขอตามที่นบีสอนเนี่ย
คือเอาอย่างที่ที่ซอฮีฮ์ถูกต้องชัดเจนอย่างที่นบี สอนให้ว่าเนี่ยเอาเอาเอาอยากให้ครบ
ครับ ครับ
เราเสร็จแล้วเราจะไปว่าอะไรก็ว่าไป
อืมจะอ่านกุรอานเติมเพิ่มเติมจะทำอะไร
จะอ่านกุรอานต่อหรือจะอะไรต่อก็ว่าไปเออแต่ก็แปลกนะบางที่นะ
ก็ไม่เป็นไร
เวลาพอละหมาดเสร็จทำอะไรเรียบร้อยเสร็จดีแล้วนะแต่จะหยิบกุรอานมาอ่านมัน มันสีแดงใช่ไหมเปลี่ยนสีไหมสีแดงไม่ถูกใจ
อ๋อไม่เอาเล่มเขียว
ไม่เอาสีเขียวมาอ่าน
<laughs> อืม มีมีอามานหลายๆอย่างบอก
กุรกุรอานเนี่ยกุรอานเนี่ยกะลามุลลอฮ์คำของอัลลอฮ์ใช่ไหมในปัจจุบันก็มีทั้งความหมายภาษาไทยด้วย
ครับ ครับ
อ่านแล้วก็ได้ความหมายได้ความเข้าใจด้วยแล้วก็เป็นทางนำ
อืม
แต่ว่ามันสาจะไม่อร่อยหรือไงไม่รู้นะ ก็เลยไปชอบนิยายปน
เอาเล่ม
นะ
อืม
อะไรแต่อะไรปนกัน
อืมเอามาอ่านแทนอัลกุรอานซะ
อืม
อืม นะ <laughs> มันก็เปลี่ยนเปลี่ยนกันไปสังคมบิดอะห์มันพัฒนาอย่างที่อาจารย์ว่าบิดอะห์มันพัฒนาไปเรื่อยๆบางทีก็มีรูปแบบชัยฏอนมันนำมาเสนอให้กับมนุษย์ตลอด
อืม อืม
นะครับ
เพราะงั้นเวลาละหมาดเสร็จแล้วอิหม่ามเขาอัลฟาติฮะเขาว่าเขาเรียกอายัตตุโย
ครับ
อ่านอย่างละเจ็ดแล้วก็อามีนอามีนอามีนยาร็อบบัลอาลามีนเขาเขาทำไม่ถูกไม่มีหลักฐานให้ทำอย่างนั้นพี่น้องก็ไม่ต้องไปตามไม่ต้องไปต่ออัดใครในสิ่งที่มันไม่ใช่
ครับ อืม
เอาอย่างนบีสิอย่างนบีสอนนะมี
คือเราหลบไป
เราก็ทำของเรา ทำของเรา
ครับ
เอาอย่างที่นบีสอน
อืมครับผมก่อนทำดีแล้วนะครับในประเด็นนี้ก็ผ่านไปนะ